อันนี้มีในสคริปต์เลย ก็นึกว่าเอาคนเดียว ครับก็ อาจารย์ถวิลแล้วก็อาจารย์สวนีเนาะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตลอดถวิลนี่เป็นว่าอยู่เหมือนเลยผมกัน ผมอยู่สาวสามอันนี้อยู่สาวห้า แต่ก่อนผมบอกตอนผมจะออกทีการว่าผมอยู่ครึ่งชีวิตเนาะตอนนั้นนะ ผมเกินกว่าครึ่งชีวิตที่อยู่ที่รายการ ตอนเป็นวันได้ออกมานะ สวนีนี่ก็เป็นลูกศิษย์เนาะ ก็ วันนี้ดีใจที่ที่สุดก็คือว่าหมู่เฮามากันนะมาชื่นชมยินดีมุทิตาจิตต่อสองท่านนี้ เนาะที่เกษียณอายุ ก่อนนี้เคยคิดว่า คนเกษียณเพิ่นว่า ถึงเส้นชัย ชีวิตราชการนี่นะเขาก็ยังไม่เคยเชื่อนะ แต่ประเดี๋ยวเนี่ย ตอบบอกได้เลยว่ามันเป็นความ ที่บอกว่าต้องถึงเส้นจริงๆถ้าถึงเส้นชัยนะผู้เปลี่ยน โอ๊ตอันน้อยนะเหลือสิบเมตร คือจริงๆแล้วมัน มันใช่เลย มันเป็นเส้นชัยจริงๆ พอมันถึงเส้นแล้วมันถึงโล่งถึงสบายถึง ทุกอย่างอย่างหมู่เฮาเนี่ย นอกจากก่อนนี้ คิดว่าไอ้ปืนเกษียณมันแล้วปืนไทยเหรอ ง่อมปืนไทยเหรอนั่นน่ะเนี่ย ความสุขเจ้าที่เซลทวินเนาะในเฟซหน่อยว่า ความสงบอื่นใดยิ่งกว่าความสุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี <laughs> มันถึงสงบมันถึงม่วนมันถึงโล่งทุกอย่างเนาะ เพราะนั้น ก็ หมู่เฮาวันนี้มาชื่นชมยินดีมามุทิตาจิตต่อถวิลและก็สมณีเนาะ ก็ขอให้ใช้ชีวิตในช่วงเกษียณเนาะ ถ้าใครเป็นเพื่อนเฟสถวิลก็ ดูแล้วเปิดไปแบ่งบ้านสวนจัดงามอ่ะ สวรรค์ไปแอลก็ได้เนาะ ได้เนาะถวิลเนาะโปรไฟล์เนาะ บ้านสวนเป็นงามขนาดเหมาะ ติดโซลาร์เซลล์ เนาะ สาวนี้ก็มีบ้านอยู่ที่ไหนนี่ จะคำมีมุกเลยเนาะตอนนี้เนาะ อ่า ก็ขอให้ใช้ชีวิตในหลังเกษียณเนาะยังมีความสุขสงบ ม่วนงานเบิกบานเนาะมีเพื่อนมีฝูงมีลูกมีหลานนะถ้ามีนั่น ขอให้ อบอุ่นนะครับ แล้วก็มีความปลอดปราศจากจาก โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเนาะขอให้อยู่ดีมีสุขแข็งแรงตลอดไปนะครับ
มันมันเลยจำบ่ได้ไง ยังยังยังพวกนี้เขาจะเล่นไล่ไล่ไว้ว่า
มีความสุข
เออ
ในหมู่มวลมิตร
ถ้าในนึกในใจ
ยิ่งยืนนานนะครับต่อไปครับสวัสดีครับ มากันอีกกูปีกูปีนะ
อันนี้ประธานสั่งนะครับ ในฐานะเพื่อนเป็นประธานมาเลยนอกสคริปต์กับผมก็เลยเชิญเพื่อนในกรรมเพราะว่าอย่างที่เรารู้แหละครับ พิธีการ สำคัญสำคัญเขาก็ผ่านไปแล้วนะครับ กับผมนะฮะ ในฐานะคนลูกไก่หมาน้อย เปิ้นหื้อเกียรติมาเป็นพิธีกรนะครับผม บางครั้งผมก็บ่ได้เตรียมอย่างสักอย่าง ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยตวยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ